ไป 1 2นับดังดัง 1 2นับต่อไป
3 4 1 2 3 4 1
เหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อย
หิวไหม
ไม่หิว
ร้อนไหม
ไม่ร้อน
หนาวไหม
ไม่หนาว
เฮ้เฮ้ เฮ้เฮ้
เฮ้เฮ้
ฮ่าฮ่า
ฮ่าฮ่า
เฮโล
เฮโล
เฮลา
เฮลา
สารพา
สารพา
เฮโล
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 เอกเอก
เอกเอก
อาอา นับเก้า
1 2
นับเก้า
1 2
นับต่อไป
3 4 1 2 3 4 1
นับเก้า
1 2
นับดังดัง
1 2
ได้ยินแค่คนสองคนเอง นับไหม1 2
1 2
ยังไม่สั่งดันพื้น สักครั้งเลย ท่าเตรียมเฉย เหนื่อย หมดลุก จัดแถว นี่ เอาอย่างนี้ถ้าหยุดไม่ได้จริงๆให้นับพร้อมกัน1 2นับดิ
1 2
แล้วก็หยุดไปเลยห้ามแบบซอยเท้าต่อนะ เข้าใจไหม ใครผิด
ไอ้นี่ชอบแบกแนวตลอด
ช่าง ก็คือให้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ก็คือผิดก็เงียบเฉยเลย เข้าใจไหม ทำผิด ไม่มีใคร เข้าใจไหม
ครับเก้า
ครับ สวัสดีครับเรามาดูการฝึกของกลุ่มนี้ครับโดย ครูฝึก อุทิศบุญสิริครับเนตรนารีครับ
นับใหม่1 2นับดังดัง1 2นับต่อไป1 2 3 4 1 2 3 4 1อันตัวเธอจะมานับหนึ่งไอ้นับไปเธอก็มานับหนึ่งทำไม เอาไหม นับเก้า
1 2
นับต่อไป
3
4 1 2 3 4 1เหนื่อยไหมไม่เหนื่อยไปเลยนะ เธอก็ตอบครูไปอย่างนี้นะ ห้ามบอกว่าเหนื่อย ไม่ว่าจะเข้าป่าเข้าดงลุยน้ำลุยโคลน เดี๋ยวครูไล่ลงน้ำแน่นอนแหละวันนี้ถ้าเอาโค้ดฝ่าหน้าหน้าดำๆในห้วงชั่วโมงบ่าย
ในคนสวยชุดไทย
ห่วงเวลาฝึก อ้าวเอาทีนี้จะนับเข้ากับขาครู ซอยเท้าเมื่อครูสั่งครูเองเธอนับด้วยนะซอยเท้าทำ หนึ่งสอง เอาบางคนมันยังไม่นับเลยซอยเท้าทำหนึ่งสอง ซ้าย ซ้าย นับเก้า
หนึ่งสอง
นับต่อไป
สามสี่ หนึ่งสองสามสี่
หนึ่งเธออย่าไปเร่งจังหวะดิ ให้มันเท้าลงถึงพื้นก่อนเราค่อยนับไปตามจังหวะทุกคนรับทราบ
ทราบ
อย่านับเกินที่อย่านับเกินสี่ นะเข้าใจไหม ปรบมือแบบลูกเสือปรบมือ
แรงไปนะแรงไปนั่นน่ะ
ลูกเสือปรบมือ เขาตบเป็นชุดไม่ใช่นี่ชุดละ5 ครั้ง ยกสุดท้ายนี่ให้กำดวงใจคว้างออกไปให้ใครก็ได้ ดื้อดื้อดื้อนะ เข้าใจไหม
เหลือเวลาฝึกอีก15 นาทีนะครับ
อ้าวทั้งกองยืน
ช่วยกันเขาก็ เราพอเพียงกันแล้ว ไม่ต้องเร็วมากไม่ต้องเร็วมากนะครับเดี๋ยวจะซ้ายยกเท้าสูงๆซ้าย ซ้าย นับเก้า หนึ่งสอง นับเก้า หนึ่งสอง นับต่อไป สามสี่หนึ่งสองสี่สามสี่หนึ่ง ละเอียดแถวหยุดนะ ซ้าย ซ้ายแถวหยุดหนึ่งสอง